สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ GOTJISIRI CH ครับนำ
Versus Chelsea
ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
and Liverpool.
ชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ เป็นเกมนัด รองสุดท้ายนะครับ
Liverpool line up today.
matchday ที่สามสิบเจ็ด
Number twelve,
นะครับ
Joe Gomez.
ลิเวอร์พูลครับ เปิดรังแอนฟิลด์ครับต้อนรับการเยือน
Number four,
ของเชลซีครับ
Virgil van Dijk.
วันนี้ในส่วนของการบรรยายท่านผู้ชมของผมแอดมินก็จินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ
Number twenty-six, Andrew Robertson. Number three, Fabinho. Number fourteen,
ก็ยังอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่โควิดสิบเก้า
Jordan Henderson. Number five, Georginio Wijnaldum.
ระบาดไปทั่วโลกนะครับ
Number nine,
ฟุตบอลแทบจะทุกรายการเนี่ย
Roberto Firmino. Number eleven,
เลื่อนการแข่งขันออกไปไม่มีกำหนดเลยนะครับ
Mohamed Salah.
ส่วน พรีเมียร์ลีกเนี่ยตารางคะแนนปัจจุบันตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ยังเป็นจ่าฝูงนะครับ
And number ten, Sadio Mane.
มี แปดสิบสอง คะแนนนะครับ ลงเล่นไป ยี่สิบเก้า นัดนะครับ ต้องการอีกแค่ หก คะแนน ส่วนเชลซีอันดับที่ สี่ ครับ ยี่สิบเก้า นัด เก็บไปแล้ว สี่สิบแปด คะแนนนะครับ เชลซีก็ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ก็มีแมนยูไนเต็ดนะครับ ไล่จี้ตามติดเลยนะครับ สี่สิบห้า คะแนนตามหลังเพียงแค่ สาม แต้มเท่านั้น เพราะฉะนั้นเกมนี้สำคัญครับต่อเชลซีครับ มาดู line up สิบเอ็ด ตัวจริงครับ เริ่มฝั่งลิเวอร์พูลครับ ประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับ แผงหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโจโกเมสเฟอร์จิลฟานไดแอนโดโรเบอร์สันครับแดนกลางเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ฟาบินโย โจโยไวนาดุม และสามประสานแดนหน้าอยู่กันครบครับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์โรเบโตฟิมิโน และซาดิโอมาเน่ ส่วนเชลซีครับ ประตูวันนี้ใช้เกปา อาริซาบราก้าครับ แผงหลังก็มีเซซ่า อาสปิเกตา คุกซูมา อานิโนลูนิเกอร์ มาคอส อลอนโซครับ แดนกลางเมสันเมาส์ บิลลี่กิลมัว รอสบัคลีย์ แล้วก็เกมรุกครับ กองหน้าวันนี้ใช้วิลเลียน เปโด แล้วก็โอลิเวียชิลูนะครับ อ่าครับ เกมเริ่ม หรือว่าเกมคู่นี้ครับ ลิเวอร์พูลกับเชลซีถือว่าผลจะออกอย่างไรครับฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้ว สาม ครั้งนะครับ ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ หนึ่ง ครั้งนะครับ ตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมเลยนะครับ ในวันนั้นลิเวอร์พูลได้แชมป์นะครับ ในการชนะดวลจุดโทษ ห้าต่อสี่ นะครับ เก้าสิบ นาทีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ต่อเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเสมอ สองสอง นะครับ ส่วนในลีกนี่เกมแรกที่แซมฟอร์ดบริดจ์ลิเวอร์พูลบุกไปชนะเชลซี สองต่อหนึ่ง นะครับ แล้วก็ล่าสุด เอฟ เอ คัพ รอบที่ ห้า นะครับ เชลซีชนะลิเวอร์พูล สองศูนย์ ที่แซมฟอร์ดบริดจ์นะครับ มาดูฟานไดให้ไวนาดุมให้มาฟิมิโน่แล้วแตะมาไวนาดุมแล้วอืมไปได้แล้วไวนาดุมโอ้โหได้ยิงลูกนี้แต่ว่าเกปาต้องปัดทิ้งเลยครับ ลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลครับ โอ้พอมีช่องนี้เลือกยิงเองเลยครับไวนาดุม ลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลนะครับ จากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน แล้วเปิดมาติดโคซูมา มาแถวสองเฮนเดอร์สันพักอกแล้วติดกิลมัว เป็น ดาวรุ่งที่น่าจับตามองนะครับวิลลี่กิลมัว แต่ว่าเชลซีก็ยังสวนไม่ได้นะครับบอลอยู่ที่ฟาบินโญ ไหลเข้าในฟิมิโนออกทางขวาฟาบินโญ ฟาบินโญเข้าในกรอบโทษแล้วก็ติด เมสันมาครับจังหวะเปิดให้ บอลของเชลซีนะครับเปโด เบียดกับอเล็กซานเดอร์อาร์โน อืมโอ้ยไปได้ไปได้แบบนี้เอาครับเปโดขึ้นทางซ้ายเปโดไหลเข้าในแล้วเปโดไหลมาที่วิลลี่กิมัวย้อนมา รอยบาร์คลีย์สับแล้วบาร์คลีย์ จ่ายย้อนมามาคอสอลอนโซ มาคอสอลอนโซจับอ่า อันนี้เป็นเฮนเดอร์สันที่ไปเก็บได้นะครับ บอลอยู่ที่ฟานได ไวนาดุม ไวนาดุม แล้วไหลมาครับเฮนเดอร์สันฟิมิโนเฮนเดอร์สัน ซาร่าครับเฮนเดอร์สัน ฟิมิโน ซาร่าอเล็กซานเดอร์อาร์โน ซาร่าครับแตะ ฟาบินโญ ไหลเข้าในแล้วฟิมิโนจิ้มมาที่ไวนาดุมโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากจินี่ไวนาดุมครับนาทีที่สิบหกครับ ขึ้นนำเร็วครับลิเวอร์พูลเพียงแค่สิบหกนาทีดูจังหวะที่ฟิมิโนให้ครับไวนาดุม ยิงด้วยซ้ายครับ แตะซ้ายแล้วก็ยิงด้วยซ้ายครับ ไม่รอให้บอลเนี่ยตกลงพื้นครับบอลกระดอนขึ้นมานิดนึงแล้วก็ อัดด้วยซ้ายเข้าไปครับ ยิงไปที่เสาแรกครับโมเสสครับสำหรับเคปาอาริซาบากาครับลิเวอร์พูลขึ้นนำครับ จากจินี่ไวนาดุม
Goal. Number five, Georginio Wijnaldum.
อ่าครับ เกมนี้เชลซี โดนตั้งแต่สิบหกนาทีแรกครับ ต้องบอกว่าสถิติช่วงหลังนี่เวลา เชลซีเจอลิเวอร์พูล เชลซีเนี่ย ชนะลิเวอร์พูลครั้งล่าสุดเนี่ยย้อนไปเมื่อหกพฤษภาคมปีสองพันสิบแปดครับเกมนั้นเชลซีชนะลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ นะครับถ้านับในเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะครับ แต่หนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่นะครับใน โดยเฉพาะที่แอนฟิลด์ครับ มีฤดูกาลที่แล้วนี่แหละครับที่ลิเวอร์พูลชนะเชลซีได้ที่แอนฟิลด์นะครับสองต่อศูนย์นะครับ สิบสี่ เมษายนปี สองพันสิบเก้า ครับ แต่ก่อนหน้านั้นที่แอนฟิลด์นี่ สามฤดูกาลติดที่แอนฟิลด์เสมอ หนึ่งหนึ่ง ทั้งสามฤดูกาลเลยนะครับ ไล่มาตั้งแต่ สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันสิบหก หนึ่ง กุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเจ็ด ยี่สิบหก พฤศจิกายนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ อืม แล้วบอลของเชลซีครับแม่ ทางด้านเมสันเมาส์เสียบอลให้กับไวนาดมแล้วไหลลูกนี้ติดบาร์คลีย์ครับมาที่อาชิเวต้า เมาส์ อาชิเวต้าเมาส์ออกทางขวาอาชิเวต้า ไหลแล้วครับให้วิลเลียน วิลเลียนโยกแล้วก็ไหลให้ชิโร วิลเลียนไหลเข้าหน้าอาครับแล้วเมสันเมาส์ล้ำหน้าก่อนครับเมสันเมาส์ โอ้ล้ำเยอะครับเมสันเมาส์ก็ไม่ได้เช็คลายเท่าไหร่นะครับ เฮนเดอร์สันครับ มาซาร่าให้เฮนเดอร์สัน อาร์เซนอาโนครับให้ซาร่า ซาร่า พาลุยเองครับซาร่าโยกหนีมาคอลอนโซจ่ายย้อนมาอาร์เซนโนซาร่าฉลับมาคอลอนโซแต่ยังได้อยู่ครับฟาบินโย ซาร่าย้อนมาฟาบินโย เฮนเดอร์สัน อาริสตาโนย้อนมาฟาบินโย โมซาร่า จ่ายเข้าในแล้วเฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันไหลครับอาริสโนแล้วเป็นฟีมิโนโอ้โห สองศูนย์โอ้ยิงยัดเสาแรกเข้าไปเลยครับโอ้ลิเวอร์พูลหนีเชลซีเป็น สองศูนย์ ครับโอ้โห เกมแรกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ฟิมิโนก็ยิงได้นะครับดูเฮนเดอร์สัน ไปเองแล้วเทรนต์ครับให้ฟิมิโน เลือกยิงเสาแรกเลยครับฟิมิโน โอ้โหแต่ต้องบอกว่าเป็นลูกยิงที่ เหลือเชื่ออยู่เหมือนกันเพราะว่ามุมนี้แทบจะไม่เหลือเหมือนกันนะครับฟิมิโนแต่ว่ายิงได้อย่างเฉียบคมเลยครับ โอ้โห เรียกว่า
Goal for Liverpool,
ครึ่งชั่วโมงแรก เชลซีโดนไปสองประตูนะครับ
number nine, Roberto Firmino.
สกอร์นี้เท่ากับสกอร์ ฤดูกาลที่แล้วเลยนะครับ ลิเวอร์พูลกับเชลซีนี่ ในอดีตที่ผ่านมาหลายๆฤดูกาลนี่มักจะไม่ได้เจอกันแค่ในลีกนะครับอาจจะมีบอลถ้วยมาแทรกแซงบ้างนะครับ อ่าครับจังหวะนี้กิโมะไหลมาติดโกเมส แล้วเป็นโรเบร์ตสันที่เคลียร์ทิ้งออกข้างครับลูกทุ่มของเชลซี ครับวิลเลียนทุ่มมา เมาส์ กิลมัวครับแล้วบาร์คลีย์ บาร์คลีย์ พยายามมองหาเพื่อนบาร์คลีย์ไม่ผ่านเฮนเดอร์สันนะครับแล้วไหลให้กับฟาบินโญ เฮนเดอร์สัน ฟาบินโญครับ ไวนาดุมแล้วเปิดออกซ้ายแล้วเป็นเซโดมาเน่อ่าครับมาเน่มาเน่ไปคนเดียวมาเน่มีฟิมิโนมารอแล้วมาเน่ไหลแล้วครับ <laughs> ติดลูดิเกอร์ ฟาบินโญมองตั้งมามาเน่ ซาร่า เฮนเดอร์สันแล้วไหลให้กับซาร่า <laughs> โดนบังก่อนครับโดนมาคอลอนโซ เกปาเปิดขึ้นหน้ามาวิลเลียนเก็บได้แต่ว่าจับไม่อยู่ครับ โรเบร์ตสันย้อนที่ฟานไดฟาบินโญ ไวนาดุม ไวนาดุมไปเองครับไวนาดุม โยกหนีฟิมิโน่ไม่ผ่านลูดิเกอร์แล้วครับ แล้วเชลซีจะสวนชิโร่ ชิโร่วางลูกนี้มาลึกไปถึงเก็บอของอลิซอนแล้วครับ โกเมส เดี๋ยวโอ้ โกเมสจ่ายสั้นไปหน่อยอากิมัวให้กับอุชิลูโอ้โหอลิซอนว่าเซฟครั้งแรกแล้วก็เป็นเซฟสำคัญเลยครับโอ้โห จังหวะที่โกเมส จ่ายให้น้ำหนักมัน สั้นไปแล้วครับแม่ สุดท้ายอลิซอนได้โชว์เซฟเลยครับ ฤดูกาลนี้นี่อลิซอน ยังไม่ได้เจอเชลซีเลยนะครับสามเกมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอาเรียนทั้งหมดเลยนะครับ แต่มุมมานี้ก็ เคลียร์สกัดได้แล้วบอลเข้าทางซาร่าแล้วย้อนไปที่เฮนเดอร์สันกลับมาที่ซาร่า ฟิมิโน่ย้อนมาฟาบินโญวางตรงนี้ก็ติดวิลเลียนอาชิเมต้าแล้วอืมจ่ายตรงนี้ฟิมิโน่ก็ไปไม่ได้ครับ บอลอยู่ที่คาซูมาลูดิเกอร์ครับซูมา ย้อนไปที่เกปา
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
เกปาเปิด ชิโรดักแล้วกิมัวย้อนมาบาร์กลี่ เฮนเดอร์สันแย่แล้วก็ดีดออกมาครับโกเมสเฮนเดอร์สันครั้งหนึ่ง ทดสามนาทีครับครึ่งแรก ตอนนี้ทดมาแล้วสองอ่าครับวางทางซ้ายมาเน่ยกแล้วมาเน่พยายามจะไปเองว่าโดนบังโดยอาซิเวต้านะครับเคลียร์ทิ้งออกมา อาร์เซโนไม่ถึงครับเปโดถึงก่อนชิลูแล้วก็จบครึ่งแรกครับผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกแล้วครับ เป็นลิเวอร์พูลครับนำเชลซีอยู่สองประตูต่อศูนย์นะครับ นี่ครับ ประตูแรกได้จากจินี่ไวนาดุมนะครับ ในนาทีที่ สิบหก นะครับ ก่อนที่ฟิมิโนมาบวกลูกที่สองครับ ในนาทีที่ สามสิบ นะครับทำให้ครึ่งแรกลิเวอร์พูลสองเชลซีศูนย์นะครับ มาดูไฮไลท์ในครึ่งแรกกันนะครับ ไวนาดุมได้ทักทายก่อนเลยครับเนิร์ด เกลปาก็ปัดทิ้งออกไปได้นะครับ ประตูขึ้นนำของลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ ฟิมิโนดีดให้กับ ไวนาดุมครับ กดด้วยซ้ายครับ ลงนี้ต้องบอกว่ายิงได้อย่างเฉียบขาดครับ ได้เฮก่อนนะครับจูเลียนคล็อป แล้วประตู สองศูนย์ เฮนเดอร์สันให้กับฟิมิโน มุมไม่ค่อยมีครับแต่ว่ายิงยัดเข้าไปได้ครับฟิมิโน แล้วจังหวะนี้ครับของทางชิโรมีโอกาสที่จะตีไข่แตกไล่มานะครับ จังหวะที่โกเมสจ่ายสั้นไปหน่อยนะครับ ชิโรดักได้แล้วก็เกือบจะยิงตีไข่แตกแต่ว่าไม่ผ่านอาริซอนแล้วครับจบครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำเชลซีสองต่อศูนย์นะครับ มาดูโอกาส ในครึ่งแรกนี่ลิเวอร์พูลสามครั้งเชลซีหนึ่งครั้งเปอร์เซ็นต์การครองบอล ลิเวอร์พูลเยอะกว่านิดๆนะครับห้าสิบหกต่อสี่สิบสี่นะครับ เอาละครับมาที่
Substitution for Liverpool coming off the pitch,
แอนฟิลด์กันต่อนะครับชมเกม ในครึ่งหลังครับ
number five, Georginio Wijnaldum.
ลิเวอร์พูลกับเชล ซีนะครับ
Coming onto the pitch, number twenty,
มีการเปลี่ยนตัวครับอาดัมลาลาน่าครับลงไปแทนจินี่ไวนาดุมนะครับ
Adam Lallana.
ส่วนเชลซีส่วนมาเตโอโควาซิชครับแทนวิลลี่กิมัว เปลี่ยนฝั่งละคนเลยครับเปิดฉากครึ่งหลังมาเนี่ยอ่าแล้วครับบอลของเชลซีเปโดแตะให้บัคลี่ สั้นๆครับมาคอสอลอนโซ มาคอสอลอนโซ แล้วไหลมาให้กับเปโด เปโดโดนจิ้มทิ้งครับโดยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับลูกทุ่มของเชลซี โควาซิส ติดซาร่าครับ ได้ทุ่มอีกครั้งครับเชลซี โควาซิส ทุ่มมาครับ บัคลี่ ชิลูครับ มาคอลอนโซเปโดเปิดมาครับติดโรเบอร์สัน แล้วชิลูถึงก่อนแล้วมาแต่วันนี้ไม่ผ่านอเล็กซานเดอร์โนแต่ว่าอ้าวยังได้อยู่ครับเชลซีเปโดให้มาคอลอนโซ รอเข้ามาข้างในครับ ยังไม่ให้ครับมาคอลอนโซแล้วไหลให้ เมาส์ชิโร่กลับไปที่สันเมาส์ทะลุช่องโควาซิชอาครับทางซ้ายบาร์คลีย์แล้วโอ้ล้ำหน้าก่อนแล้วครับรอดบาร์คลีย์
Substitution for Chelsea coming off the pitch, number eighteen, Olivier Giroud,
อืมถอดชิโร่ออกเลยครับ
to be replaced by
แล้วอือหื
number twenty-three,
อน่าสนใจครับอือ
Michy Batshuayi.
เลือกส่งทางด้านมิจี้บัชชวยยี่ครับ อลิซอนเปิดมาครับอือหือ แม่แต่ว่าเปิดไม่ค่อยดีครับอลิซอนแต่สุดท้ายโดนวิลเลียนออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับ ฟานไดครับ ให้มาเน่มงสวยมาลาลาน่า ตวัดเข้าในฟิมิโน่โดนจิ้มโดยซูม่าแล้วครับ บอลของเชลซีบ้างบัชเชยี่เปโดย้อนมาบาร์คลีย์ เปโดครับให้ลูดิเกอร์ บาร์คลีย์ เปโดครับบาร์คลีย์บัชชวยยี่มาที่โควาซิส แล้ววางอื้อหือแรงครับแม่ บอลแล้วไปถึงแอนโดโรเบอร์สัน อ้าวแต่โรเบอร์สันโอ้โห โดนวิลเลียนบีบทำให้ต้องเตะทิ้งออกข้างครับลูกทุ่มของเชลซี ครับลูกทุ่มของเชลซีนะครับ ทุ่มมาติดลาลาน่า ฟันไดไปที่โรเบอร์สันฟันได โรเบอร์สันให้มา ลาลาน่า ย้อนกลับไปที่ฟานได โรเบอร์สัน ฟาบินโญ ทางซ้ายมาเน่มาเน่ดีดมาแล้วครับลาลาน่ากลับมาที่เซโดมาเน่ โจก ให้ลาลาน่า ข้างในฟาบินโญฟิมิโน่ครับฟาบินโญตอกส้นมาก็ติดโคซูมากลายเป็นบอลของเชลซีแล้วครับบัชยี่ เปโด โควาซิชครับ วิลเลียนอาชิเวต้า ดีดมาโควาซิชแต่วันนี้ไม่ผ่านฟันนะครับมองเสือออกมาครับฟันได้ฟาบินโญ ทางซ้ายโรเบอร์สัน โอ้โหล้ำหน้าก่อนแล้วครับมาเน่
Substitution for Liverpool coming off the pitch, number fourteen,
ออกในเชเบเลนครับ
Jordan Henderson, to be replaced by
ลงไปแทนจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ
number fifteen, Alex Oxlade-Chamberlain.
โปรฟรีคิกของเชลซีอาร์เตต้าเปิดไม่กับบัชชีแต่ว่าจับไม่อยู่ครับ กลายเป็นบอลของลิเวอร์พูลครับฟิมิโน่ ทางขวาโมซาร่า เชเบเลนซาร่า ฟิมิโน่ ฟาบินโญครับ ดีไซน์มาให้มาเน่ โรเบอร์สัน มาเน่ มาเน่ยังไม่ให้โดนเบียร์วิลเลียนเป็นวิลเลียนถึงก่อนนะครับอ่าครับบอลของวิลเลียน วิลเลียน ไต่คนเดียวครับวิลเลียน ดูว่าวิลเลียน จะเลือกเปิดอย่างไรครับแม่เปิดไม่ได้ย้อนมาครับอาซิเวต้าแล้วไหลเข้าในแล้วเปโดเปโดแล้วไหลมา <laughs> เกือบจะถึงบัชโชยี่ครับแต่ว่าบอลไปถึงอาริซอนก่อนครับแล้วคว้าติดมือเลยครับ มาแล้วก็ไม่กระชอกด้วย บาร์กลีย์โหม่งมาแม่ เชเบเลนโอ้โหลูดิเกอร์พลาดอะไรครับเชเบเลน เชเบเลนให้กับฟีมิโน่ดูว่าจะ สามศูนย์ หรือไม่แล้วเชเบเลนโอ้โหลงโทษเลยครับสามต่อศูนย์ครับโอ้ลูดิเกอร์อ้าวแต่ล้ำหน้าก่อนครับโอ้โห เฮเกอร์เลยครับแม่ได้กันสองคนครับฟิมิโน่กับเชเบเลนนะครับ อย่าดูกันอีกทีว่าล้ำ อ๋อนี่แหละครับโอ้โห โอ้เซ็งเลยครับเฮเกอร์เลยครับแฟน The Kop โอ้โห ยัง สองศูนย์ เท่าเดิมนะครับ โอ้โหเกือบ โดน ด่าไปแล้วครับทางด้านโทเทเกอร์ โกเมสครับมาที่ฟาบินโญ ลาลาน่า ลาน่าเปิดยาวซาร่าไม่แห่เล่นไม่ได้แล้วครับบอลแรงเหลือเกินครับบอลออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของเชลซี เดโก้ย้อนมาที่มาคอสอลอนโซ อืมซาร่าถึงก่อนครับซาร่าแต่ว่ามาคอสอลอนโซก็แย่งกลับมาได้นะครับกลายเป็นบอลของเชลซีครับเปโด ติดเชมเบอร์เลนครับ
Substitution for Liverpool
บอลออก ข้างครับลูกทุ่มของ
coming off the pitch, number nine,
เชลซีครับ
Roberto Firmino.
เปลี่ยนตัวคนสุดท้ายแล้วครับของทางด้านลิเวอร์พูลครับ
Coming onto the pitch, number twenty-seven,
ส่งดีวอโอริกี้ครับแทนทางด้านโรเบโตฟิมิโน
Divock Origi.
ตามโปรแกรมนี่นัดสุดท้ายนี่ลิเวอร์พูลออกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ ส่วนเชลซีจะได้กลับไปเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สนะครับ โอริกี้ โรเบอร์สันทางซ้ายโรเบอร์สัน มาเน่เปิดมาบอลหล่นแล้วครับออกหลังครับลูกตั้งแต่จากประตูของเชลซี อืมวันนี้ก็เสียบอลทางลิเวอร์พูลแล้วครับ ลาลาน่า เชมเบอร์เลนครับลาลาน่าเชมเบอร์เลน รอเพื่อนเติมครับแล้วไหลมาให้ลาลาน่าข้างในแล้วย้อนมาที่ฟาบินโญเสียหลักนิดนึงแล้วให้กับเชฟเบอร์เลนยิงติดบล็อกอาซิเวต้าครับ มาแล้ว เชลซีจะได้สวนครับในช่วงสิบนาทีสุดท้ายครับ ถ้าหากเชลซีได้ประตูตีไข่แตกก็ไม่แน่นะครับเอาจ่ายมาเน่เก็บได้มาเน่แต่ว่าไม่ผ่านคซูมานะครับ บอลของเชลซีครับวิลเลียนย้อนมาอลอนโซวิลเลียนย้อนไปที่เคิร์ซูมา มาคอสอลอนโซ มาสันเมาส์ครับอาซิเวต้า บาร์คลีย์ เอาบาร์คลีย์โอ้โหจ่ายติดซาร่าอาครับโอริกี้ ลาน่าย้อนมาฟาบินโย โอริกี้ หัวหนีแล้วก็ไปครับโอริกี้ไล่ให้ซาร่าตอกสมาโอริกี้ติดเมสันเมาส์แล้วครับ แล้วเชลซีจะสวนครับเปโดย้อนไปที่มาเตโอโควาซิส วางไปที่ เปโดแล้วครับ เปโด เปโด ย้อนมาครับมาที่โควาซิสเปิดมาติดโรเบิร์ตสัน ครับฝ่ายไปอของลิเวอร์พูลแล้วครับ
Anfield, please give a round of applause for today's
โอริ กี้ ลาลาน่าให้โอริกี้ลาลาน่า
man of the match,
เปิดยิงไปแล้วครับให้มาเน่
number nine, Roberto Firmino.
เอาขอไปโอริกี้มาเน่ย้อนมาที่โอริกี้แล้วเชฟเบอร์เลนยิงติดบล็อกครับแล้วย้อนมาฟาบินโย ฟาบินโยไหลลูกนี้ติดลูดิเกอร์ครับเชฟเบอร์เลนไม่ไปครับ เกปาเปิดขึ้นมา ลาน่าดักไม่ได้วิลเลียนมาคอสอลอนโซครับให้วิลเลียน มาคอสอลอนโซ
The fourth official has indicated
ข้ามไป ที่เปโด
there will be a minimum of three minutes of added time.
เปโด ไปแล้วครับเปโด หรือว่าเชลซีจะตีไข่แตกในเกมนี้ได้หรือไม่นะครับเปโด บาร์คลีย์ มาคอสอลอนโซครับมาที่รอสบาร์คลีย์ จ่ายเข้ามาบาชูเยตอาครับมาที่มาคอสอลอนโซโอ้โหโดนเสาแต่ก็ล้ำหน้าก่อนนะครับยิงเข้าไปก็ไม่ได้อยู่ดีแล้วครับ วิ่งออกตัวไปก่อนนะครับทางด้านมาคอสอลอนโซ ก็ยัง สองศูนย์ เท่าเดิมครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาครับสามแต้มสำหรับลิเวอร์พูล แล้วก็ผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับ ลิเวอร์พูลครับ ชนะเชลซีได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ สองประตูที่เกิดขึ้นได้ตั้งแต่ครึ่งแรกเลยครับ จาก จินี่ ไวนาดุมแล้วก็โรเบโต ฟีมิโน่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe ที่ช่อง GOTJISIRI CH Channel ด้วยนะครับ ช่วงที่ไม่มีบอลแบบนี้ก็มารับชมผ่าน FIFA 20 นะครับ ก็จะทำสลับกันไปนะครับ แมตช์มาโน กับในลีกนี่แต่แมตช์มาโนน่าจะเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าในลีกก็จำลองใกล้จะหมดแล้วนะ คาดว่าในเดือนนี้น่าจะหมดแล้วนะครับ ซีรีส์ของลิเวอร์พูลนะครับ เดี๋ยวก็จะมีทีมอื่นด้วยนะครับ อย่างเลสเตอร์ แมนซิตี้อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะสลับกันไป เริ่มถึง เชลซี อาร์เซนอลด้วยนะครับ ก็จะทำสลับกับแมตช์มาโนไปด้วยนะครับ ยังเหลือเกมบิ๊กแมตช์ในลีกอีก หลายคู่อยู่นะครับ เดี๋ยวจะทยอยลงนะครับ ไม่ได้มีแต่ลิเวอร์พูลอย่างเดียวนะครับเอาละครับ ลาทุกท่านไปเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ